หลังจากที่ ใช้รถเกี่ยวเอามาตาก ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเก็บ ข้าว หอมมะลิกข15ข้าวเบานะครับ จากการฉีด พ่นด้วยปุ๋ยเกล็ด 15 3 4 12นะ ไม่มีเม็ดลีบน้อยมากเลยครับ เม็ดเต็มเม็ด เต่งๆเม็ดยาว นะแกร่งน้ำหนักดี วันนี้ก็ตากได้3แดด วันนี้ก็4แดดแล้ว เรียกว่า เป็นการลดต้นทุนการผลิตนะฮะโดยการฉีดพ่นทางใบเนื่องจากว่าน้ำในนามีเยอะ เกือบเข้าเอว วันนี้ก็กำลังเก็บข้าวหลังจากที่ตากแดดแล้ว วันนี้เจ้าของเขา ตากเองเลยครับเก็บเองเลย ท่ามกลางบรรยากาศเดือนหงายฮะตอนนี้ เที่ยงกว่าๆ ร้อน ร้อนโคตรละร้อนเลย ต้องเก็บ นะให้มีความชื้นอยู่ที่ประมาณสัก 12% ถ้าความชื้นเยอะ เก็บไว้นานๆข้าวก็จะเหลืองนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การงอก นะก็จะน้อย ถ้าเราตากแห้ง นะประมาณสัก 12% นี่ ขั้นต่ำนะฮะ ก็ถือว่า สามารถเก็บเป็นข้าวพันธุ์ข้าวปลูกได้ ในฤดูการทำนาตอนต่อไป ครับ นะฮะทำนาต้องใช้ ความ เขาเรียกอะไรฮะ ต้องใช้ประสบการณ์ เราทำนา ก็ต้องทำยังไงให้มันได้ผลผลิตเยอะๆนะครับตอนนี้เราตากแดด วันนี้ก็เป็นวันที่4กองนี้นะครับอันนั้นก็กองวัน4วันแล้ว น้ำหนักดีมากเลยครับผม เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยให้ทางใบ เพราะว่า ต้นข้าว นะดูดสารอาหารทางดิน ดูดน้ำทางดิน แล้วก็มาปรุงอาหารที่คลอโรฟิลใบ ข้าวสีเขียว อันนี้เราฉีดเข้าเส้นเลยเป็นปุ๋ยเกล็ดต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับ นะปุ๋ย เม็ดนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่สามารถดูดซึมได้แต่ถ้าปุ๋ยเกล็ดนี่พืชสามารถดูดซึมเอาไปใช้งานได้เลย นะฮะฉีดให้เม็ดเต็มๆยาวๆอย่างนี้เลยครับมองเห็นชัดเจนเลยน้ำหนักดีมากนะฮะ ใหญ่เม็ดยาวเม็ดใหญ่ นะแล้วก็ข้าวลีบจะน้อย อ่ะวันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะสู้ๆนะครับผม